เขียนลงแบบนี้พี่น้องงง <laughs> ตกลงเขาสิขายหรือเขาสิเช่าวะ เอาคือโบนำเขาเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ เมื่อแล้ว
ไปเบิ่งยางให้มัน ไปเบิ่งแล้วเห็น
น้อยก็บ่ให้เมื่อ เฮ็ดอีหยังตักกะไผ เมื่อหาสอกเบิ่งของเบิ่งโฮงก่อน
เบรกรถอันนี้เนี่ย
ย้าน <laughs> ย้านบ่ได้ย้าย
นี่หนูบ่ขี่เบรกกันเลยเนาะ
เฮ็ดอีหยังตัดกะไผ่
นะ
ตัดไม้ไผ่
บ่มีเวียก
ตัด
บัดบัดติดจักเงือมันติดบ่ได้เด้ฟันงาไผเหมือนฟันได้
โฮมกันนี่แหละ
<laughs>
ฟันได้แต่ว่ามันเบาๆเนาะ
เออ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เออเสร็จแล้ว
งานขี่น้ำอยู่บ่นี่ได้ยินข่าวว่าไล่ฮอดผู้
เฮ้ย
<laughs>
พัฒนาแล้วพัฒนาแล้ว
เออ เห็นในข่าวว่าไล่ฮอดหลุมผู้สิ
เดี๋ยวนะ
เออกาวไหลฮอนลุมบุตรต้องหันน้ำแห้งกว่านี้
หานขี่น้ำอยู่
อืม
ดียังหวะไหลลงรุ่นนะ
ว้าขึ้นทุ่งเลยผู้เขามาว่านี่อยู่ผู้
มันขึ้นแห้งวันนี้
เออ กลับก่อนเด้อกับมัน
ไปเบิ่งห้องบ่หรือว่าได้
มื้อหน้ามาใหม่
เออมื้อหน้ามาใหม่ได้ห้องก่อน
ห้องแล้ว
นี่เลาะเบิ่งห้องแหละ เมื่อวานคันว่าได้ก็ติดต่อหาน้องแหน่
มันบ่มีก็มีเทียงไอ้บินอยู่
ถามแต่บ่อีตีบนะ
บ่จักผู้ใดถามเพิ่นน่ะ
เอาให้บุกชุกถาม
อืม
มันถามได้บ่
บ่ได้ถาม
บอกมันได้บ่
ถามเมื่อคืนนี้ว่า อันเจ้ารู้จักแบบว่า คนชาวห้องอิหยังนี่นะเพิ่นว่า บ่จักผู้ใดว่ะอยู่ในปากเซ
ตีบผมบ่
อืม ถามตีปาโป่งว่า
มันบ่มีอีหลีก็เทียงไอ้บินว่างอยู่ พอได้อยู่อยู่
แต่ว่าก็อุกอุกคานะ
ไต่ ไต่ ยามไฟกับไต่ไฟโคมบ่
ข้อยอุกคาน้ำคาไผ่นี่แหละข้อยอุกอันเดียวนี่แหละข้อยคันว่าเที่ยงแล้วก็
ให้ซาดอยู่ไฟโคมเหมือนกันเลย
เด้อเด้อ
ลองไปหาเบิ่งก่อน
เออ
นี่กลับไป
ลองหาเบิ่งคักๆ
กลับไปนี่นี่เลาะเลยนี่ กลับไปนี่แวะเลาะเลยฮอดผู้ดีแหละเพื่อเพื่อฮอดห้องผู้ดีลาย
มานอน
เลยหาแนวเบิ่ง
เออ
อืม
แถวสนามออกสนามบินกันเลยเนาะ
เขาติดป้ายไว้
โอ้เชื่อใจได้อยู่บ่เด้นี่เด้
อ่ามันแผลมันรักษาหาย
ได้ยินข่าวเมื่อวาน
เออได้ยินข่าวสองสามมื้อก่อนว่าน้องอันไปเอาอยู่พู้เกือบลงอันเขื่อนอิหยังก็
แต่ว่า
เซระบัม
แม่นบ่
<laughs>
คนโค้ง
ไล่กูนี่บ่น่ามา
โอ้แรง
บาเถอะ
น้ำขึ้นค้อนพุ่นล่ะ สูงฮอดค้อนพุ่นเด้น้ำ
พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็น่าจะเห็นในคลิปอ่าน้องอันเนาะ
ผมยังมีเสือชูชีพสองตัว
<laughs> ไอ้เช่นไล่หน้าหมอดพูดพี่น้องจักใต้เนาะ
จักมันมอดเด้ใส่งานหลาย
อืมแจ็คมันหมอด ใส่งานทั้งวันอันนี้ก็น้ำขึ้นเนาะมาเมื่อวานนี่พูดอยู่ลุ่มพี่อยู่พี่
มือหันคนหลายอีหลี
บ่
คนไปงานศพไม่อูเด้
เราเที่ยวตลอดเนาะ เบิ่งพี่น้องน้ำนี่ยังมาบริยุทธ์บริยอน
บ่อยู่ตอน
ทางบ้านเฮาบ่โท
หลาย
น้ำขึ้นสูงปานนี้
ได้ยินแต่เสียง เกี่ยวเขาเนาะ
ปลาตัวพี่น้อง
ใจดินแคบหน้าก็ยังเสี่ยงอยู่เนาะ
ก็คืออ่า ห้องพักหรือว่าที่พักเฮาหั่น มี เอฟ ซี ติดต่อมาเนาะอ้ายเอื้อยทางอ่าเพิ่นเพิ่นอ่ารับชมทางอันนั้นแหละเพิ่นติดต่อบ้านมาตอนนี้ก็สิกลับไปเบิ่งเนาะเพราะว่าอลิตากับบ่ก้อยก็ บอกมาว่ากลับมาเบิ่งนำกันเนาะอ่าเป็นบ้านเช่าพี่น้อง กลับมาเบิ่งนำกันก่อนว่ามันโอเคบ่เนาะพี่น้องเนาะ หรือจังใดถ้าบ่โอเคก็เลาะหาบ่อนใหม่เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้
เกี่ยวเข่ามาบ่เนี่ย
ฮะ
เกี่ยวเข่า
มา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 
มาเล่นมาเล่น
มาเล่นซื่อๆเดี๋ยวเกี่ยวบ่เป็นหอดพังเลยพี่น้องไป เดี๋ยวเรากลับไปนี่เราก็สิไปแวะอันนั้นเลยเนาะ โอ้มักแตงอันนั้นสุกคักอะลี
ใช่ เต้งอยู่ไส มักตำนิน
มักแตง
มักตำนิน
มักตำนินบ่
อืม
อ๋อข้อยคิดว่ามักแตงอิหยังล่ะเขาเอิ้น
บ้านจะเอิ้นมักแตงวันนี้
มักแตงมักแตงเอ่อ
แตงจิ๋ว
แตงหน่อยนะลืมเลยจักชื่อมันแนวใด
จ่ายได้จ้ะเบิดแต่เงิน
หึ
มา
ใจแล้ว
เลย
คันเท่าไดนี่
โลดบ่ดอก
นี่
ลำไหนเอาเอาดังหนัก
<laughs>
ลำไหนเอาดังหนัก
เราหนัก สะสมไว้ก่อนวะ
สะสมไปก่อน
อืม
โอเคโชคดีไอ้
นี
ขอบ่ใจเด้อเด้อเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ จะมาอยู่ลาวต้องฮัดเว้าแบบคำลาวๆได้เด้อ
ด้วยด้วยด้วยอยู่นี่เนาะ
<laughs> โดยเบิดมื้อ มื้อหน้าเจอกันใหม่
ไปพี่น้องเดี๋ยว
โอ้ย
อ้า เออจะมาตกเพื่ออะไรบัดนี้เอ้าเอ้า
ใครจะหอดฟังก่อนทางนี้
โอ้
ตัวคืออ่านพี่น้องบอกท่านขาดข้าว
คันเป็นตั้งแต่ตอนคืนพังนั่นก็บ่ทันคืนน้ำแล้ว
ไปพี่น้อง
ตกเหือตกเพแล้ว โอ้น้ำเข้ากล่องเลยพี่น้อง
โอ้ มันเราตากฝนเมื่อวานนี้เด
บ่ได้ตาก บ่ได้อันนั้นไว้
้
น้ำเข้ากล่องแล้วมันมั่วมันทางก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ
กล่องเฮามันกันฝนบ่ได้เนาะ
ไป เฮาก็สิรีบเดินทางเนาะแต่เช้าเริ่มมื้อนี้
เบิ่งหนทางพี่น้องเอ้ยโอ้
อุ้ยเบิ่งทางนี่
หนทาง ตายเด้อเฮ้ย โอ้โอ้ โอ๊ยโอ๊ย หนทางหวานดาวสุกพี่น้องเอ้ย รถใหญ่เพิ่นรถคันใหญ่ๆเพิ่นมาบ่ได้เด้
ถ้าไผเลือกคอยเป็นพ่อบ้านเขาจะมาเฮ็ดให้
สร้างบ้านให้มันได้ก่อนเด้อ
รีบเดินทางพี่น้องเนาะพอดีแล้วกลับไปนี่จัง
ไปเลาะ
สิพาพ่อแม่พี่น้องไป
แม่น
เบิ่งห้องแล้วก็ไปเลาะห้องเนาะพี่น้องเนาะ
น้องแดดก็สิแยกกันเลาะกับไอ้คำแสง ไปพี่น้อง
โอเคไปเดินทางพี่น้อง
น้ำท่วม อืมดูสินะพี่น้องเอ้ยร้านข้าวเปียกร้านเฝอพี่น้อง <laughs> น้องน้อยชวนกินข้าวว่าบ่อยากพอขี่รถออกมา
อยากกินร้อนๆอยากกินสดร้อนๆ
ซดน้ำร้อนหั้นเด้
อืม โอ้ ฝนตกตลอดทางเลยพี่น้องเนาะ โอ้ฝนตกนะแค่นี้ ตกตลอดเส้นทางเลยพี่น้อง
มาฮอดนี่มิด
โอ้แห้งอีหลีมาฮอดนี้พัด เบาๆแหน่จักหน่อยเนาะ โพดว่าฝนพี่น้องเห็นว่าฝนก็เอ้า
กูว่าดูบ่ได้
อ้าว
เสี่ยวกูมาแต่แสน
มาแต่ไส
ป๊าโธ่
มาแต่ไส
นี่มาโดนลุยนะ
ฮะ
มาโดนลุย กูมองสังเกตกูไปทำก็กูได้เนี่ยมึงเอาแม่มึงเหรอ
มึงมาแต่พุ่น
แม่
มึงไกลไปพุ่นเห็นกูแล้วกลับมาคืน
การกูเนี่ยมึงกูเห็นถอดอันนี้กูเอา
เออ
เออ
กูเบิ่งคลิปมึงเมื่อวานนี้กูว่าเอากูคิดว่ามันถอดมันเปื้อนถอด
<laughs> หัวหมูเสย
กูเห็นคลิปมึงวานนี้
มาพี่น้องตอนนี้ก็ เริ่มลงมือแล้วเนาะ หิวแห้งพี่น้อง แบบว่าสดร้อนๆนะนะคิด พอกินอ่า ข้าวเปียกกินเพอเนาะพี่น้องอยากแห้งๆ บ่ได้กินดนแล้วพี่น้อง ก็เลยพากันมาแวะกินเนาะ นี่
แซ่บพี่น้อง
คุยอันหยัง
แจ่วถั่วดิน
แจ่วถั่วดิน
หรือว่าถั่วลิสง
อืม
ผักต้องกินเฟอกินข้าวเปียกต้องกินผักหลาย
สุดยอดเลยพี่น้องคำแสงก็จะมักเป็นเส้นอ่าเส้นร่อนเนาะ ถ้ามีเส้นหมี่ขาวก็อันนั้นแหละเป็นที่หนึ่งของคำแสงเส้นหมี่ขาวแต่ว่าบ่มีคำแสงจะกินเส้นร่อน ส่วนน้องรัฐกินข้าวเปียกเนาะเส้นข้าวเปียกพี่น้อง
คุยกับพี่น้อง
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับ กินก๋วยเตี๋ยวนำกันเนาะกินเผอนำกันพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิออกเดินทางเข้าปากเซพี่น้องไปกลับไปนี่ก็สิเลาะหาห้องไว้เลยเนาะ เราสิบ่ตรงไปห้องนะเราสิเลาะห้อง บ่ตรงไปห้องเราแต่ว่าเราสิเลาะบ่อนห้องเช่าเรือนเช่าไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จนกว่าเราสิได้ห้องใหม่เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อ อ่า
เดี๋ยวมื้อสุดท้ายมื้ออื่น
เป็นมื้อที่ยี่สิบเก้าแล้วพี่น้อง เก้าเก้าก็สามสิบยังแต่ยังแต่มื้อสองมื้อเท่านั้นที่เราสิมีโอกาส หาห้องใหม่ได้เนาะถ้าว่าเราหาบ่ได้ก็คันสิจ่ายอยู่ต่อห้องเก่ามันก็ยากลำบากแรงอีหลีพี่น้องเนาะ ห้องเพิ่นก็เพิ่นว่าสิมาติดอั่นกล้องให้เพิ่นก็ขี้ตั๋วพี่น้องแล้วเลยมิดเลยมิดจ่อยหม้อยเลยพี่น้องเพิ่นว่าอาทิตย์หน้าเด้อสิมาติดให้อาทิตย์หน้าตั้งแต่อ่ามื้อมื้อรถอันนั้นแหละ
มันเกิดเรื่อง
มื้อเกิดเหตุนั่นแหละเนาะก็เลยเพิ่นว่าอาทิตย์หน้าอันนี้จนว่าเดือนกว่าแล้วพี่น้องยังบ่ติดอยู่ก็เลยสิพากันอยู่เนาะสิพากันออกพี่น้องอาก้อยก็คันว่าอาก้อยได้รถมาอาก้อยก็บ่หาญจอดดอกย้านแบบเพิ่นย้านนั่นแหละเพิ่นระแวงเนาะมันเคยเกิดขึ้นนะพี่น้องมาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเด้อเดี๋ยวจักหน่อยจั่งออกเดินทางนำกันพี่น้องไปตอนนี้ก็พากันออกมาตั้งแต่ร้านเผอเนาะพี่น้องร้านเผอก็มุ่งหน้าเข้าปากเซเนาะมันก็เที่ยงแล้วพี่น้องเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะตั้งแต่ท้ายอ่าหัวเมืองเนาะจนฮอดท้ายเมืองพี่น้องสิเลาะเบิ่งห้องหรือว่าบ้านพักนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวมาเลาะเบิ่งนำกันเนาะตอนนี้เดี๋ยวไปฮอดก่อนเนาะไปไกลๆเมืองบ่อนจอดอิหยังแหละจั่งสิโทรหาเสี่ยวเพิ่นอีกเทื่อเพิ่นหาก้อยเนาะว่าเพิ่นสิออกมาเบิ่งบ่เนาะบ้านบ้านที่อ่ามีคนติดต่อมาหั้นนะเพิ่นส่งราคาหยังให้เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้พากันเข้ามาเบิ่งห้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยว
เข้าเดือนที่สองแล้ว
Khamseng สิโทรหาแล้วก็ให้เสี่ยวเพิ่นออกมาเนาะบางเทื่อพี่น้องบ่บ่รู้ว่าเสี่ยวเพิ่นสิรับหรือบ่ย้านว่ายังบ่ทันตื่นก็มีเนาะบางมื้อก็ตื่นสายบางมื้อก็ตื่นเช้าพี่น้องเดี๋ยวเราสิพากันเลาะเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดปะลุยกันเลย Let's go. เห็นหลายห้องอยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่โอเคเนาะมีเรือนเช่าเรือนเช่าก็มีแต่หลังใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยบางเรือนก็สิบกว่าห้องสิบปลายห้องก็มีเอ้าก็บ่หาญอยู่อีกเนาะพี่น้องแต่ว่าหลายห้องโพดก็ผู้ใดเขาเฮ็ดเรือนอันนั้นบ่จักอยู่ในแม่นบ่ เอาก็สิพากันเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องงานยังดี ก็สิพากันเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง
คือสิอยู่ในแท้คันอยู่ในแถวนี้ก็บ่ต้องเลาะเฮ้ยมันหาทางออกยาก
เพราะว่า โอ้มันสิยากหยังนี่ทางใหญ่ ติมันใกล้ๆทางใหญ่นี่พี่น้อง มันสะดวกสบายอยู่ทางกับทางแบบทางอันนี้งามอยู่ ทางงามอยู่ อย่าว่ามาสอดเส้นครัวเก่าบ่แม่นติ ส่วนรถก็ดังอะดิ
ถูกบ่
อันนี้ก็บ่ให้เช่าบ่ดิ บ่มีบ่อนจอดดิเนาะ
อืม
ไปพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวพ่อ นี่เด้บ้านแล้วนะบ้านที่มีเฮือนบ่อนเช่าเห็นบ่นี่
เออหวานสะพานใส่
ไปพี่น้องเลาะเลาะ
เฮ็ดได้เรือนออริตาซะ อยู่ในเตยเนาะโอ้บ้านครัว
โอ้มาสอดใส่เส้นทางอันนี้
บ่แม่น
เส้นทางครัวเก่า
สุดทางบ้านห้วยปูนพี่น้อง
ไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวจะหน่อยพอกันเนาะตอนนี้เฮาสิเลาะไปเรื่อยๆเบิดบาทแล้วเด้อทางนี้เลาะไปทาง เลาะหอบเมืองเลยพี่น้องข้ามซี่ข้ามสั้นกลับไปกลับมาอยู่ที่นี่แล้วเนาะครัวใหม่ครัวเก่า ตอนนี้ก็มันอยู่ที่ อ่า ตัวเมืองอะไรพี่น้องเนาะคือว่าตัวเมืองอะไรแถวนี้เนาะ นี่ก็โรงแรมใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็ไม่เห็นป้ายอันอันนี้เนาะ ป้ายเขาให้เขียนว่า ขายหรือขายหรือเช่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ อันนี้ก็งงนำเข้าทั้งมวล เขาคิดจังไดคือว่าขายหรือเช่า เขาคือ เขียนลงแบบนี้พี่น้องงง <laughs> ตกลงเขาสิขายหรือเขาสิเช่าวะ เอาคือโบนำเขาเนาะพี่น้องเนาะ
ใหญ่เนาะ
อืมร่างบักใหญ่แห้งอีหลีพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าใหญ่ดอกบุมันเป็นอ่า
โรงแรม
คล้ายๆว่าห้องแถวเนาะข้างในเนาะ
มันเป็นโรงแรมเด้อค่ะ
นี่เห็นบ่มันเป็นเรือนพักพี่น้องเป็นบ้านพักเรือนพักเป็นร้านอาหาร แต่ว่า มันก็น่าจะเป็นอ่าเป็นห้องเป็นห้องคือกันนั่นแหละเนาะ เพิ่นว่าขายหรือเช่า งงนำเข้าทั้งหมดพี่น้องเขาคือมาเว้าถามเฮาแนวนั้นเนาะ สิฮู้นำเข้าบ่ ขายหรือเช่ากะ ไปพี่น้องเฮาก็สิเลาะไปเรื่อยๆแหละบ่ว่าสิพอหรือบ่พอเนาะ สิเลาะกลับเข้าไปอีกแถวอ่าข้างในเมืองเนาะออกเส้นเส้นออกจากเส้นใหญ่ออกจากเส้นหลักเนาะเขาสิเลาะไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็เสื้อละมื้อที่สามมื้อที่สี่ก็ได้เนาะพี่น้องที่เฮาเลาะหาห้องพี่น้องบ่ได้จักเทื่อ ยากแฮงอีหลีพี่น้องแค่นี้แหละยามเฮาอยากได้มันมันจะบ่ค่อยมันจะหายากยามเฮาต้องการแล้วมันยากพี่น้อง บัดยามมันยามเฮาบ่อยากได้หั่นบ่อึด มันสิมีมาตลอดเนาะบัดยามเฮาอยากได้เพิ่นว่าหายากเลยเด้อพี่น้อง
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
ไป เดี๋ยวสิพากันเลาะต่ออีกพี่น้องว่าสิ เห็นหรือบ่เห็นเนาะ เพราะว่ามัน เวลามันก็จันจ่อมานะพี่น้อง มันจันจ่อเข้ามาแฮงอีหลีมื้อนี้ก็เช้าเก่าเลย
มันกระทัดรัด
มื้ออื่นก็สามสิบเลย
มากเลย
ยังเวลาอีกมื้อสองมื้อเท่านั้นเนาะ เฮาบ่อยากต่อห้องเก่าหั่นน่ะ เราต้องหาให้มันได้ไวๆเนาะพี่น้อง
โอ้ย
มา ลุย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบางคำซีบ่ทันได้เอาไปแปลงเนาะ
คือเห็นอัน เอารถไปหาน สงสัยเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆ
ยังที่เห็นสั่งเครื่องว่าซะ สั่งให้
เออข้างใน
ให้ได้เร็ว
กลับมาห้องก่อนพี่น้องพากันเจ็บท้อง
หมดแล้วนอนจะเกิดจึงออกไปเลาะต่อ
โอ้ มาหน่อยจัง เฮ็ดเครื่องบินพอแล้วก็สิพากันออกไปเลาะใหม่อีกเด้อนี่พี่น้อง เดี๋ยวพากันเอ่อ พักอันนี้ก่อนพี่น้องเมียนเครื่องเมียนของก่อนเนาะ สิพากันออกไปเลาะต่ออีกพี่น้องบ่ ไว้มื้อนี้ต้องต้องหามันได้แล้ววะ เดี๋ยวสิโทรหาเสี่ยวเนาะ ออกไปเลาะนำกัน บ่ว่ามาแต่เฮือนบิ๊กใหญ่แล้วหรือยังหรือว่ายังบ่ทันมาเนาะเพราะว่าเสี่ยวเพิ่น ไปงานวันเกิดเนาะส่วนเราว่าสิไปก็บ่ได้ไปซ้ำข้างเนาะบ่ไหวแฮงมื้อวานนี่ เพราะว่า
หนาวเด้ฝนตก
มันหนาวพี่น้องเนาะหนาวสั่นเลยแหละ เราบ่ได้ อันน่ะ เสื้อกันฝนก็ขาดแล้วก็มันเป็นรุ่นแบบติดดุมเอานะพี่น้อง มันก็เลยแบบหนาวฝนตกถึงเนาะฝนตกตลอดทางเลยเมื่อวานนี้ฮะ ก็เลยแวะเฮือนน้องซุกเนาะน้องซุกก็โทรหาให้แวะเฮาก็เลยแวะหันซะ ก็เลยบ่ได้มาวันเกิดซ้ำพี่น้อง อวยพรเอาใส่เอา เฮาสิ มาเมียนเครื่องเมียนของก่อนพี่น้องเพราะว่าเครื่องของเฮาถือมาแต่บ้านยังบ่ทันได้เอามาเก็บเลาะมาเลยเนาะ พ่ออยู่บ่อนช่องบ่อนแต่ว่า มันเป็นบ้านมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆพี่น้องเนาะบ้านอันเรือนหลังหนึ่งก็เป็นสิบก็มี เจ็ดแปดห้องก็มีสิบสาม สิบสี่ห้องก็มีเนาะ มันใหญ่โพดสำหรับเฮาเนาะ แล้วก็คือสิฮู้อะไรว่า แฮ่งหลายห้องปานใดแฮ่งราคาแฮ่งสูงเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่เฮาเฮาก็เลยบ่ถามซั่นนะว่า เท่าใดเท่าใดฮะเฮาเบิ่งแต่ว่าบ้านมันหลังใหญ่แล้วก็มีอ่าหลายห้องเฮาก็เฮาก็รู้แล้วแหละว่าราคามันสูงเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ถามซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวสิชวนเสี่ยวเพิ่งออกไปเลาะนำกันแหละพี่น้องจักหน่อยเนาะเดี๋ยวสิโทรหาว่าเพิ่นอยู่พุ่นหรืออยู่นี่ห้องเนาะเพราะว่าบ่เห็น หรือว่าอยู่ในห้องบ่ยันว่าเอารถเข้าในเนาะเห็นเพิ่นขี่เพิ่นเอารถบิ๊กใหญ่มาขี่เนาะมื้อสองมื้อแหละ รถอ่า รถจักรอันนี้รถอ่า ซี พี เอ็กซ์ เพิ่นเนาะ เพราะว่ารถอากอยยังบ่ทันได้แล้วเทื่อพี่น้องมันบ่แดดคือว่าหั้นแหละเฮาก็ บ่เร่งเพิ่นบ่เร่งปานใดเนาะสร้างไปเร่งสร้างแฮ่งมันมันบ่โอเคหั้นนะบ่อยากให้เร่งมันเนาะให้เพิ่นเฮ็ดแบบสบายสบายเนาะเฮ็ดค่อยๆไว้หั้นนะ ตามอันนั้นมันเนาะเฮาเร่งแล้วสีมันสิออกเห็นคือรถคำสีเห็นบ่พี่น้องสีทางหน้าคุเบิดเลย เฮ็ดสีมือเดียวเนาะพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดสีหว่าง สี่ สี่ห้าเดือนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สามเดือนก่อนสี่เดือนก่อนเพิ่นไปเฮ็ดสีเนาะ ทางหน้าฮะ มันเพาะเดี๋ยวนี้ก็งะแกะออกแกะออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่พี่น้องมันแบบมันเพาะออกอะนะมันหยา มันหลาวแล้วมันออกเลยเนาะ เขาเฮ็ดบ่บ่มาตรฐานหั้นนะมัน มันก็เลยพอออกพอออกแล้วก็ทางหลังเพิ่นไปซนมาใหม่น่าเห็นเอาไป เอาไปให้ร้านเขาเบิ่งเนาะ น่าจะสั่งของบ่หรือจั่งใดเนาะ เห็นยังเอามาขี่น่าจะยังท่าของอยู่ท่าอะไหล่เครื่องอะไหล่อิหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปบ่ซักช้าเสียเวลาพี่น้อง ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้แหละมีแต่ว่าไปติดตามใน อี พี ต่อไปเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเราต้องเร่งให้มันได้มื้อนี้หรือมื้ออื่นพี่น้องเนาะมีโอกาสแค่มื้อนี้กับมื้ออื่น ต้องให้ได้พี่น้องถ้าบ่ได้ก็จบเฮเลยเฮาห้องนี้ แล้วก็เวลาขนเครื่องนี่พี่น้องมีตู้เย็นเฮาก็สิมีแต่ส่ำนี้แหละพี่น้องเครื่องเฮาก็ มีแต่ตู้เย็นแล้วก็ เสื้อผ้าเฮานี่แหละแล้วก็ อันนี้เนาะ บ่ปานใดดอกส่วนอลิตาก็เพิ่งอาก้อยก็สิหลายแหน่เพราะว่าอยู่ในห้องเพิ่นก็ เต็มแล้วก็อันนี้อีกพี่น้องเป็นชา ก็ห่วย หนักเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพื่อสิขนไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ จ้างรถ รถอิหยังมาขนนี่แหละพี่น้องไปอำลาพาจากพี่น้องไปติดตามเบิ่งใน อี พี ต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้องคำแสงบ้านนาเด้อขอบคุณครับสบายดี